ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับช่วงเวลาก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในซีรีส์ Top 5 ในช่อง Sketcho อยู่กับผม อีกเช่นเคยนะครับสำหรับรายการ Top 5 ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภายในเกม Genshin Impact ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องราวความลับของตัวละครที่น่าสงสัย และยังหาคำตอบที่สมเหตุสมผลมายืนยันไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็มีด้วยเหรอเอาละครับสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วนั้น เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ของเรากันก่อนเลยครับในอันดับที่ 5 ของเรานั้นเขาก็มีชื่อว่าเลเซอร์หมาป่าหนุ่มแห่งหุบเขาวูฟเวนดอมของเรานั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ยเลเซอร์เนี่ยถูกเลี้ยงดูมาโดยฝูงหมาป่าภายในหุบเขาวูฟเวนดอมนะครับตั้งแต่เขาเด็กๆเลยจนถึงตอนนี้ และคราวนั้นยังมีมนุษย์ที่เป็นอาจารย์ที่เก่งกาจของเขาถึง 2 คนนะครับซึ่งคนแรกก็คือเจแม่มดกุหลาบม่วงลิซ่าที่ว่ากันว่าในรอบ 100 ปีเนี่ยจะมีอัจฉริยะแบบเธอเนี่ยโผล่มาสักคนหนึ่งครับซึ่งลิซ่าเนี่ยเธอเป็นคนสอนเลเซอร์ในการใช้ vision นั่นเองครับส่วนอาจารย์คนที่ 2 ของเขาอีกคนเนี่ยมีชื่อว่าวอลกาวอลกานั้นเป็นหัวหน้าของกองอัศวินฟาวนิอัสครับผู้ที่มีฉายาในตำนานอย่างอัศวินหมาป่าบอเรสโดยวอลกานะครับเขาเป็นคนที่มอบชื่อเลเซอร์ให้กับหนุ่มน้อยเลเซอร์ของเรานี่แหละครับและเขาเนี่ยยังเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาดาบให้กับเลเซอร์ด้วยสำหรับเรื่องราวความลับของเขานั่นก็คือทำไมเลเซอร์เนี่ยถึงได้มาถูกทิ้งอยู่ที่รังหมาป่าที่มีแต่หมาป่าที่ห่วงพื้นที่อย่างมาก อีกทั้งพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือใครกันแน่ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาที่เรายังหาคำตอบไม่ได้เลยนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าถ้าเกิดมีใครบุกรุกเข้าไปในอาณาเขตวูฟเวนดอมเนี่ยภายในเนื้อเรื่องเนี่ยอาณาเขตนี้จะอยู่ในความดูแลของราชาแห่งแดนเหนืออันเดรียสหมาป่าน้ำแข็งในตำนานนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือมันก็เป็นปริศนามากๆเลยครับว่าทำไมเลเซอร์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยกลับย่างกายเข้าไปได้โดยที่เป็นเด็กทารก แล้วก็ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงพ่อและแม่ของเขาด้วยนะครับโอเค ถัดขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับก็คืออันดับที่4นะครับอันดับที่ 4 ของเราเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสงสัยและตั้งคำถามอย่างมากมายเกี่ยวกับเขาคนนี้เลยครับว่าเฮ้ยเขาคนเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นใครกันแน่ คนคนนี้ก็มีนามว่าเคย่านั่นเองนะครับหัวหน้ากองกำลังทหารม้าแห่งกองอัศวินฟาวานิอัสของเรานั่นแหละ อย่างที่เพื่อนๆรู้ๆกันดีนะครับว่าเคย่าเนี่ยเขาคนนี้เป็นพี่น้องกับดีลุกนะครับพ่อทุกสถาบันของเราท่านดีลุกสมะ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะยังไม่ค่อยได้ตามเนื้อเรื่องมากนะครับและอาจจะยังสงสัยนะครับว่าในเมื่อดีลุกเนี่ยเป็นพี่น้องกับเคยะแล้วทำไมเคยะถึงมีทั้งสีผม ดวงตาอีกทั้งสีผิวเนี่ยไม่เหมือนกับดีลุกเลยนะครับเหมือนคนละพ่อคนละแม่เลยก็ว่าได้ครับซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างมากเลยครับเพราะว่าเคย่าเนี่ยเขาเป็นลูกบุญธรรมของตระกูลแบล็กเอนเวนเดอร์นั่นเองครับโดยจากเนื้อเรื่องที่เปิดเผยมาในตอนนี้เนี่ยเคย่าเขาในสมัยเด็กๆเขาได้เดินทางมาถึงมอนสตัดกับพ่อแท้ๆของเขานะครับเพื่อทำภารกิจบางอย่าง โดยอาณาจักรที่เขาจากมาเนี่ยก็คืออาณาจักรที่ล่มสลายแคนเรียของเรานั่นแหละครับที่เป็นปริศนาถึงทุกวันนี้นะพ่อของเคย่าเนี่ยได้ทำการทิ้งเคย่าไว้นะครับและก่อนจากกันเนี่ยพ่อของเคย่าเนี่ยยังบอกเขาว่าเคย่า เจ้าน่ะเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเรานะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้คำพูดคำว่าความหวังสุดท้ายของพวกเราเนี่ยคำว่าพวกเราเนี่ยคือใครกันแน่ ซึ่งถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับว่าเคยะเนี่ยเขามาทำอะไรที่มอนสเตดมาทำภารกิจอะไรและเคยะเนี่ยเป็นใครกันแน่ ขอเสริมให้อีกนิดนะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปว่าหลังจากที่พ่อเขาทิ้งไปแล้วปุ๊บครีปัสพ่อของดีลุกเนี่ยก็เป็นคนรับเลี้ยงเคยะเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเองนะครับเอาละครับถัดมาที่อันดับที่3นะครับสำหรับอันดับที่3เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการขับไล่สมาชิกในปาร์ตี้ของตัวเองเนี่ยออกไปนะครับและเขายังเป็นนักผจญภัยที่ดวงกุดมากที่สุดในมอนสเตดหรือมากที่สุดในทวีปเทรเวตเลยก็ว่าได้นะครับนี่ผมพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเพื่อนๆหลายๆคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครถูกต้องแล้วครับเขาคนนั้นก็คือเบนเน็ตของเรานั่นเองครับถึงแม้ว่าในด้าน gameplay หรือในด้านการเล่นในเกมต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับฉายาว่าทุกความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีเบนเน็ตจังคอยอยู่ด้วยเสมอนะครับแต่มันกลับกันอย่างมากเลยนะครับพอมามองในมุมมองเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยเบนเน็ตเนี่ยเขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยองค์กรนักผจญภัยในเมืองมอนสเตดนะครับนั่นมันจึงมีเหตุผลครับว่าทำไมเบนเน็ตถึงเรียก คนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนภายในองค์กรนักผจญภัยว่าพ่อหรือแม่นะครับแต่เหตุผลที่เบนเน็ตมาติดใน top 5 เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับเหตุผลที่เบนเน็ตได้เข้ามาใน top 5 นี่ก็เพราะว่าที่ที่เบนเน็ตเนี่ยถูกทิ้งไว้ในตอนที่เบนเน็ตเป็นทารกและถูกเก็บมาเนี่ยมันก็คือ dungeon แห่งไฟที่ไม่มีใครเคยสามารถเคลียร์ได้มาก่อนครับซึ่งเขานั้นถูกทิ้งไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของ dungeon เลยนะครับตอนนี้มันจึงเป็นปริศนาอย่างมากว่าเขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ซึ่ง dungeon นั้นก็อย่างที่อธิบายมาในเนื้อเรื่องของเบนเน็ตเองนะครับว่า dungeon นั้นเนี่ยมันไม่เคยถูกเคลียร์มาก่อน อีกทั้งคนที่ไปพบเขาใน dungeon เนี่ยครับเขาก็ได้ลุยบุกฝ่า dungeon จนพิชิต dungeon ได้สำเร็จแล้วหวังว่าจะเจอสมบัติแต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นเบนเน็ตนั่นเองครับแล้วสาเหตุที่เขาตัดสินใจเลี้ยงเบนเน็ตเนี่ยเพราะว่าเขามองว่าเบนเน็ตเนี่ยเป็นของขวัญหรือเป็นรางวัลในการพิชิต dungeon ของเขานะครับเขาจึงเอากลับบ้านและคิดว่าจะเอาเบนเน็ตเนี่ยมาเลี้ยงเป็นลูกนะครับแต่ก็น่าเสียดายอย่างมากครับเขาเสียชีวิตไม่นานหลังจากที่ออกมาใน dungeon ครับแล้วก็ได้มอบเบนเน็ตเนี่ยให้อยู่ในความดูแลขององค์กรของนักผจญภัยต่างๆในเมืองมาสแตดนั่นเองครับเอาละครับถัดมาที่อันดับที่2ของเรานะครับหลายๆคนอาจจะเดาถูกนะครับว่าอันดับที่2ของเรานั้นเป็นใครกันแน่เขาคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับเพราะเขาก็คือตัวละครหลักที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทางเกมไม่ได้ให้ข้อมูลกับเรามาน้อยมากๆเลยครับซึ่งให้ข้อมูลกับเราแค่เพียงว่าเรานะครับได้เดินทางผ่านโลกต่างๆมามากมายนะครับแล้วก็ในที่สุดเราก็ได้เดินทางถึงทวีปเทรเวตนะครับแต่ด้วยสาเหตุบางอย่างหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเราเนี่ยกำลังจะเดินทางออกจากโลกใบนี้ไปยังโลกใบอื่น แต่เราก็โดนขัดขวางไว้โดย Unknown God หรือว่าพระเจ้าที่เราไม่รู้จักนะครับผมก็ไม่รู้นะเขาคือพระเจ้าไหมตอนนี้คนคนนี้ก็ปริศนาเหมือนกันนะแต่เนื่องจากเขาไม่ได้โผล่เข้ามาในเกมเยอะแยะมากมายผมก็เลยไม่ได้เอาเขามาอยู่ใน top 5 ของเรานะครับและอีกเรื่องนึงที่มันปริศนาคือเราเนี่ยสามารถใช้พลังงานธาตุต่างๆในทวีปเทรเวตได้โดยที่ไม่ต้องมี vision นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ vision จะเป็นสื่อกลางในการรับพลังงานธาตุต่างๆในทวีปเทรเวตเนี่ยมาให้ผู้ใช้นะครับสามารถใช้พลังงานธาตุนั้นได้นะครับโดยเจ้า vision เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยได้มาจากใครกันแน่วะอาจจะมาได้มาจากเซเลเทีย หรือได้มาจากเทพประจำธาตุนั้นๆในทวีปในตอนนี้นะครับก็จะได้มาเป็นลักษณะเป็นก้อนอัญมณีนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ธาตุสลักไว้ตรงก้อนอัญมณีนั่นเองครับก็อยู่ที่ว่าคนใช้เนี่ยจะเอาก้อนอัญมณีนั้นไปติดไว้ตรงไหนนะครับซึ่งการมาของเราเนี่ยมันแปลกประหลาดมากครับคือเราสามารถดูดพลังงานธาตุมาใช้โดยที่ไม่ต้องผ่านสื่อกลางอย่าง vision นะครับเรียกได้ว่าขัดกับทุกกฎตามธรรมชาติของโลกเทรวัตเลยก็ว่าได้นะครับนั่นยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับนักเดินทางทั้งสองคนนี้ครับซึ่งคาดว่าคงไม่นานนี้นะครับเนื้อเรื่องน่าจะกระจ่างแจ้งกว่านี้นะครับก็หวังว่ามิโฮโยะเนี่ยจะไม่ทำให้เราหลังหักนะครับและแล้วนะครับเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คืออันดับที่1ของเรานั่นเองนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะเดาถูกนะว่าเขาคนนี้คือใครถ้าเกิดผมพูดชื่อไปแล้วเพื่อนๆเดาถูกเนี่ยสำหรับใต้คอมเมนต์เนี่ยเพื่อนๆก็กด1ได้เลยนะครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยมันไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยนะไอคนเนี้ยเอาละครับอันดับที่1ของเรานั้นก็คือน้องไบมอนหรือก็คือไพมอนของเรานั่นเองครับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีความลับอย่างมากกับเนื้อเรื่องใน Genshin Impact เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งนักเดินทางอย่างเรานั้นนะครับกำลังตกปลาเพื่อหาอาหารอยู่หลังจากแบบตื่นขึ้นมาจากการถูกผนึกมันกี่ปีก็ไม่รู้นะแต่น่าจะนานพอตัวเนาะสิ่งที่ดึงขึ้นมากลับไม่ใช่ปลาครับมันคือไพมอนนั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆของเรานะครับให้ไพมอนฟังเธอนะครับกลับยอมรับเราอย่างง่ายดายว่าจะช่วยเหลือแล้วก็เดินทางกับเราเพื่อตามหาน้องสาวซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่แปลกอย่างมากเลยนะครับตาม common sense เนี่ยหลังจากที่เหล่าเกมเมอร์ต่างๆในเกม Genshin Impact เนี่ยได้เล่นเกมไปสักพักนะครับจึงทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายเกี่ยวกับไพมอนนะครับไม่ว่าจะเป็นไพมอนคือเทพแห่งกาลเวลาไพมอนคือ Unknown God ไพมอนคือ Last Boss ซึ่งเหล่าแฟนๆอย่างเราๆในต่างประเทศเนี่ยถึงขั้นเอาเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปทำวิดีโอ fan-made ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนดูครั้งแรกเนี่ยผมก็ช็อกอย่างมากเลยนะ
たった一人で戦場の主役となんたる光栄。死ぬにはいいというが、まったく最強に愉快。
แต่ว่าไม่ว่าจะไพมอนจะเป็นอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่น่ารักและมีเสน่ห์อย่างมากนะครับซึ่งผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อมากๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยตกหลุมรักไพมอนอย่างมากแน่ๆครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับว่าหากไพมอนเนี่ยกลายเป็น last boss แล้วผมในตอนนั้นเนี่ยจะทำหน้ายังไงกันแน่วะ โอเคนะครับก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับซีรีส์ Top 5 ของเรานะครับซึ่งซีรีส์ Top 5 เนี่ยจะเป็นซีรีส์ใหม่ครับผมมี plan วางว่าจะทำซีรีส์ Top 5 เนี่ยในทุกๆวันศุกร์ของทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะครับจะเป็นเรื่องอะไรในอนาคตเนี่ยผมก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีเฉพาะ Genshin Impact เกมเดียวนะครับอาจจะมีในเรื่องตำนานที่เกี่ยวกับเทพเจ้าหรือว่าจะเป็น Top 5 ของเกมอื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆที่เป็น FC นะครับติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ